เช็คดวนทกสแจ้งตารางการโอนเงินชาวนาไร่ละ500บาทรอบที่2โอนทั้งหมด3 7สาขาจังหวัดไหนที่โชคดีได้บ้างอำเภอไหนได้บ้างมาฟังกันเลยค่ะก่อนไปรับชมนะคะก็ฝากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารให,ใหม่นะคะและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับไปบุ๋มมาแชร์ในช่องมัมมี่บุ๋มบิมนะคะสําหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเงินไร่ละ500บาทนะคะที่จะทกสนะคะทำการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาแล้วนะคะก็ประกาศนะคะเริ่มประกาศแจ้งแผนการโอนเงินให้เกษตรกรแล้วนะคะก็จะเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะปีการผลิต6 3ทับนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันที่27กุมภาพันธ์หกีนี้นะคะพร้อมกันเลยนะคะแตะ่บางทีลูกเพจนะคะก็คอมเมนต์มาแล้วนะคะว่านครสวรรค์ได้แล้วนะคะศรีสะเกตเข้าแล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็ยังไงก็เช็คสิทธิ์กันเลยนะถ้าใครยังไม่เข้าก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ในวันที่27กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวบมจะมาอ่านให้ฟังนะคะว่า จังหวัดไหนจะได้บ้างนะคะอำเภอไหนตำบลไหนได้บ้างนะคะคลิปนี้ก็เป็นของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะก็จะมีสาขากระสัง9,065รายสาขาคู่เมือง9,486รายสาขาแดนคงสาขาแคนดง3,834รายสาขาเฉลิมพระเกียรติ บุรีรัมย์นะคะ5,867รายสาขาชำนิ5,544รายสาขานางรอง1 5 1 0 9รายสาขานาโพ5,982รายสาขาโนนดินแดง1,702รายสาขาโนนสุวรรณ2,146รายสาขาบ้านกรวด7,258รายสาขาบ้านด่าน 3,949รายสาขาบ้านใหม่ชัยพ์4,641รายสาขาบุรีรำ8,941รายนะคะสาขาประคนชัย1,506รายสาขาประคำ4,754รายสาขาพระพระชาชัย6,673รายสาขาพุทธทยสง8,363รายสาขาเมืองตรุง 8,393รายสาขาระกา6,638รายสาขาละหารทราย7,865รายสาขาลำปลายมาศ 20, 2,673รายสาขาสตึก14,471รายสาขาน้องกี่8,761รายสาขาน้องหง7,219รายสาขาหว้วยราช 5,549ราษคาอีสาน14,207รายนะคะก็จะท่ายเงินนะคะเงินเข้าในวันที่27กุมภาพันธ์นี้นะคะใครที่อยู่ตามอำเภอตามตำบลที่ไม่บุ่มอ่านมานะคะก็เตรียมเช็คสิทธิ์รับเงินเดนได้เลยนะคะในวันที่27นะคะสามารถตรวจสอบกผลการโอนเงินนะคะที่เว็บไซต์ของทกศนะคะ แล้วก็ให้ตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่27เท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าตรวจสอบวันนี้เงินก็ยังไม่เข้าหรอกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของจังหวัดใดๆจะมาแจ้งนะคะ